ผาซือหุ้นแห่งสำนักหลีปลายหน้าผาที่อยู่ท่ามกลางลมฝนฟ้าคะนองปรากฏสองร่างที่กำลังห่ำหันต่อสู้กันตัดสินเป็นตายทั้งสองผลัดกันรุกผลัดกันรับเวลาผ่านไปไม่นานร่างเงาอีกคนหนึ่งที่สู้กัน ไปได้ซัดฝ่ามือลงไปที่กลางลำตัวของอีกคน ส่งผลให้เขาคนนั้นกระเด็นออกมาก่อนจะทดรุดลงคุกเข่ากระอักเลือดลงบนพื้น หลิวซิงเจ้ากล้ามากนักที่มาทำอย่างนี้กับข้าเจ้าไม่เห็นหัวข้าอูเทียนหงรองประมุขแห่งสำนักหลี่ผู้นี้เลยอย่างนั้นหรือขายชราสภาพร่างกายบดเจ็บตะโกนพูดกับชายหนุ่มตรงหน้าอย่างโกรธแค้นชายหนุ่มตรงหน้าเองก็จ้องมองมายังเทียนหงอย่างโกรธแค้นเช่นเดียวกันในมือกระบี่ไว้แน่น บนหน้าของเขาเปรอะเปื้อนไปด้วยคราบเลือดผมเฝ้าเร่กรุงรังไปหมดทำให้หน้าตาของเขาดูแก่เกินวัยทำลายใบหน้าหนุ่มเมื่อวันวานไปจนหมดร่างกายซูบผอมจากการถูกอดอาหารและคราบเลือดบนชุดนักโทษที่มาจากการถูกทรมานเป็นเวลานาน ในคราแรกอุเทียนหงมั่นใจมากว่าชายตรงหน้าไม่มีวันทำอะไรเขาได้แต่เขาคิดผิดชายตรงหน้าสามารถตอบโต้กับเขาได้อย่างสูสีไม่เพียงเท่านั้นชาย หนุ่มตรงหน้ายังสร้างบาดแผลให้กับเขาได้อีกนั้นทำให้อูเทียงหงนึกเสียใจที่ไม่ลงมือฆ่าชายคนนี้ตั้งแต่แรกท่านรองเจ้าสำนักขนาดอาจารย์ผู้ที่เปรียบเสมือนบิดาแท้ๆของข้าข้ายังลงมือฆ่าเขาได้แล้ว นับประสาอะไรกับท่านที่ข้าหลิวชิงผู้นี้จะไม่กล้าหลิวซิงกล่าวออกมาอย่างประชดประชันสายตาที่มองมายังชายชราเต็มไปด้วยความเย้ยยันและเคียดแค้นไม่แพ้กันหากไม่ใช่เพราะชายคนนี้ที่ทำให้ เขาต้องถูกทรมานอยู่ในคุก7 วัน 7 คืน หากไม่ใช่เพราะชายคนนี้ที่ทำให้เขาถูกทุกคนในสำนักหลีเหยียดหยาม หากไม่ใช่เพราะชายคนนี้ที่ทำให้เขาต้องถูกประมาณว่าเป็นบุตรอกตัญญู และหากไม่ใช่เพราะชายคนนี้ ที่ทำให้อาจารย์มู่ผู้เป็นเสมือนพ่อบุญธรรมของเขาต้องตาย หลิวซิงกำกระบี่ในมืออย่างแน่น พร้อมเดินย่างก้าวเข้ามาตรงหน้าของอูเทียนหง หลิวซิงยกกระชี้มาที่คอของอูเทียนหงแสงจากปลายกระบี่พาดผ่าน บ่งบอกความคมของมันว่าสามารถสับบ้านคอของชายชราคนนี้ให้ขาดได้ในครั้งเดียว นี่เป็นสิ่งที่ท่านควรได้รับแล้ว ลาก่อนท่านนรองค์ประมุขหลิวชิงจ้างกระบี่ในมือขึ้นมาเตรียมจะฟาดลงบนคอของอูเทียนหง เจ้าเด็กบัดซบข้าจะฆ่าเจ้า ชายชราเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วด้วยวิชาเงาสังหาร เคลื่อนย้ายตัวเองไปอยู่ด้านหลังชายหนุ่มหวังจะฆ่าอีกฝ่ายในพริบตา แต่ดูเหมือนหลิวซิงจะรู้อยู่ก่อนนั้นแล้ว เมื่อชายชราตรงหน้าหายตัวไป หลิวซิงหวัดกระบี่ไปทางด้านหลังทันทีทำให้กระบี่ตัดศีรษะของเทียนหงหลุดลอยออกจากบ่าโดยที่ใบหน้าของชายชรายังคงตกตะลึงกับภาพตกหน้าไม่ทันที่จะได้กล่าวอะไรสติของเขาก็ดับมอดลงด้วย ใบหน้าที่แข็งค้างร่างส่วนตัวก็ล้มลงตามไปกับส่วนหัวเช่นเดียวกันการสังหารของหลิวซิงนั้นอยู่ท่าเมื่อกลางสายตาของเหล่าศิษย์ที่ตามมาไล่ล่าตัวเขามาพวกเขามาทันเห็นภาพหลิวซิงหวัดกระบี่สะนครรองเจ้าสอมหนักพอดี ศิษย์บางคนที่เข้ามาเห็นเกิดอาการหวาดกลัวชายตรงหน้าบางคนมองมาที่เขาด้วยสายตาที่โกรธแค้นหลิวซิงเจ้าสารเลวกล้าดียังไงที่สังหารท่านรองเจ้าสำนักเจ้าสารเลวสำนักหลี่เลี้ยงดูเจ้ามาอย่างดี และนี่คือสิ่งเจ้าตอบแทนให้พวกเขาหรือเสียแรงที่ข้าเคารพท่านศิษย์พี่หลิวเมื่อศิษย์คนหนึ่งเริ่มศิษย์คนอื่นๆก็เริ่มเข้าโรงด่าทอหลิวชิงด้วยพวกคนส่วนใหญ่เป็นศิษย์ฝ่ายในที่เคารพอูเทียนหง อีกส่วนเป็นศิษย์น้องที่ครั้งหนึ่งเคารพนับถือเขาพวกเขาสบถคำหยาบใส่หลิวชิงมากมายแต่ดูเหมือนจะไม่ได้เข้าหัวเขาเลยจนกระทั่งผู้อาวุโสคนหนึ่งทนไม่ไหวก้าวออกมาแล้วตั้งท่าจะเข้าสู้กับเขา เจ้าศิษย์เนรคุณคนอย่างเจ้าข้าจะเป็นคนฆ่าเจ้าเองยากผู้อาวุโสท่านหนึ่งกล่าวด้วยเสียงเดือดดาลขึ้นมาก่อนที่จะเคลื่อนตัวเข้าประชิดเพื่อสู้กับหลิวชิงหมับในขณะที่ผู้อาวุโสจะซัดฝ่ามือใส่หลิวชิง ได้มีร่างสูงของชายชุดสีม่วงสวมปลอกแขนสีเหลืองทองคนหนึ่งเข้ามาหยุดการโจมตีนั้นไว้ก่อนจะถึงตัวหลิวซิงท่าน ทำไมท่านละพอได้แล้วพวกเจ้าร่างสูงกล่าวสั่งด้วยน้ำเสียงเย็นชาแต่เต็มไปด้วยอำนาจบรรยากาศรอบตัวสัมผัสได้ถึงความกดดันและน่าเกรงขามที่เอวของคนนั้นมีตราป้ายหยกสีขาวนวดที่สลักลวดลายเป็นรูป หยินหยางอยู่ตรงกลางและมีสัญลักษณ์หยกจันทร์เสี้ยว8ชิ้นล้อมรอบอยู่ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ประจำสำนักหลี่ใช่แล้วชายคนนี้เจ้าสำนักคนปัจจุบันของสำนักหลี่หลีเสวียนหลงนั่นเองหลิวชิง เจ้ารู้หรือไม่ว่าการที่เจ้าสังหารรองประมุขแห่งสำนักหลี่จะมีผลตามมาว่าอย่างไรเสวียนหลงจ้องมองมายังหลิวซิงด้วยสีหน้าที่เรียบเฉยแต่แฝงไปด้วยอำนาจและแรงกดดันท่านเจ้าสำนัก ข้าน้อยรู้ดีว่าสิ่งที่ทำลงไปจะส่งผลอย่างไรบ้างแต่ข้าน้อยไม่นึกเสียใจเลยกับสิ่งที่ทำหลิวชิงคุกเข่าก้มหัวคำนับลงพื้นให้แก่ชายตรงหน้าเมื่อหลิวซิงเงยหน้าขึ้นมาก็นั่งนิ่ง เพื่อรอรับการลงโทษแต่โดยดีเสวียนหลงที่กำลังจ้องมองมาที่หลิวชิงอยู่เขาสัมผัสได้ถึงความเคารพและความจริงใจจากตัวของหลิวซิงเขายังจำภาพและความรู้สึกเหล่านั้นได้ดีมันเหมือนคนที่หลิวชิงคุกเข่าทำความ เคารพต่อหน้าเขาและเหล่าผู้อาวุโสทุกคนในซ้อมหนักเมื่อได้รับเลือกได้เป็นศิษย์ฝ่ายใจท่าทางของเขาเมื่อตอนนั้นเต็มไปด้วยความจริงใจและความภักดีอย่างเต็มเปี่ยมเองเช่นตอนนี้ แต่ช่างน่าเสียดายที่เหตุการณ์เลวร้ายในตอนนี้มันได้ลบภาพเด็กหนุ่มเมื่อวานวานหายไปหมดในสายตาของผู้คนในที่นี้ส่วนใหญ่ถูกอคติในใจบดบังทำให้สิ่งที่พวกเขาเห็นคือหลิวซิงกำลังท้าทายท่านเจ้าสอมหนักอยู่ ในเจ้ารู้ความผิดของตัวเองแล้วก็ดีทันทีเมื่อกล่าวจบเสวียนหลงก็พุ่งตัวเข้าไปหาหลวงและซัดฝ่ามือใส่เข้าไปที่ช่วงท้องเต็มแรงตูมโอกแคกแคกร่างหลิวชิงถูกฝ่ามือดกระเด็นไปไกลจนหยุดอยู่ปลายขอบหน้าผา หลิวซิงกระอักเลือดและไอออกมาเมื่ออาการดีขึ้นแล้วเขาก็ค่อยๆเงยหน้ามองไปยังที่ชายหนุ่มพลังปราณในร่างกายของเขาตอนนี้ค่อยๆสูญสลายหายไปจนหมดไม่บอกเขาก็รู้ว่าวิชาเมื่อกี้ที่ท่านเจ้าสำนักโจมตีใส่เขา คือวิชาฝ่ามือทองทลายเต๋าเคล็ดวิชาฝ่ามือทำลายลมปราณที่เสวียนหลงใช้สังหารศัตรูมามากมายมานักต่อนักแล้วหลิวซิงเจ้ามีอะไรอยากจะสั่งเสียก่อนหรือไม่เสวียนหลงตั้งท่าเตรียมจะโจมตีใส่ หลิวซิงอีกครั้งแววตายังคงเรียบเฉยเหมือนเดิมแต่ภายใจเขากลับรู้สึกเสียดายอย่างยิ่งสำหรับเขาแล้วหลิวซิงเป็นศิษย์ที่มีความสามารถโดดเด่นนที่สุดเป็นศิษย์ที่เขากล้าพูดเลยว่าเป็นอัจฉริยะที่ หาตัวจับได้ยากยิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวรยุทธ์หรือศาสตร์ไหนๆเขาก็สามารถเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วเสวียนหลงหมายมั่นตั้งใจไว้ว่าเมื่อถึงเวลาที่สมควรเขาจะยกตำแหน่งให้หลิวซึ่งเป็นเจ้าสำนักคนต่อไป แต่น่าเสียดายที่เพราะความแค้นของศิษย์เขาคนนี้นั้นมากเกินไปจึงทำให้กระทำลงมือหุนหันไม่ยั้งคิดเช่นนี้ถึงเสวียนหลงอยากจะช่วยหลิวชิงมากเพียงใดแต่ศิษย์และผู้อาวุโสคนอื่นๆคงไม่มีทางยอมรับในตัวเขาอย่างแน่นอนดังนั้นสิ่งที่เขาพอจะช่วยศิษย์คนนี้ได้มีเพียงแค่อย่างเดียวทำให้เขาหายไปจากสำนักหลี่หลิวซิงลุกขึ้นยืนและมองไปยังรอบๆก่อน สายตาจะมาหยุดอยู่ที่หอคอยแห่งหนึ่งซึ่งเป็นสถานที่ฝึกฝนวิชาของศิษย์ฝ่ายในของสำนักและเป็นเสมือนบ้านของเขากับพ่อบุญธรรมหลิวชิงยกยิ้มขึ้นมาเล็กน้อยสายตาว่างเปล่าเสมือนปล่อยว่างทุกอย่าง เขายกมือขึ้นผสานกันแววตาจ้องมองไปยังเสวียนหลงและคนอื่นๆข้าหลิวชิง ชีวิตของข้าได้สำนักหลีชุบเลี้ยงไว้ข้ารู้สึกเป็นหนี้บุญคุณอันใหญ่ยิ่งที่ต่อให้ใช้ทั้งชีวิตไม่อาจทดแทนได้หมดข้าให้สัตย์คำสาบานว่าจะจงรักภักดีต่อสำนักหลีและจะนำพาความรุ่งโรจน์มาให้แก่สำนัก บัดนี้ข้าไม่สามารถทำตามที่ข้าให้สัตว์หกเอาไว้ได้อีกแล้วดังนั้นนับแต่นี้เป็นต้นไปข้าไม่ใช่คนในสำนักอีกต่อไปข้าขอชดใช้หนี้บุญคุณด้วยชีวิตของข้าขอให้สลายไปทั้งร่างกายและวิญญาณ แม้แต่นรกและสวรรค์ก็มิอาจยอมรับข้าหลิวชิงขอลาทุกท่านนับแต่นี้ขอให้ทุกท่านโปรดลืมนามของข้าศิษย์เนรคุณผู้นี้ด้วยเถิดน้ำเสียงหนักแน่นและดุดันแสดงถึงความจริงใจของหลิวซิงที่มีต่อสำนักหล่อย่างแท้ใจ สิ้นเสียงกล่าวลาของหลิวซิงเขาก็ได้ก้าวถอยหลังออกไปทำให้ร่างของเขาร่วงหล่นลงจากหน้าผา การกระทำนั้นทำให้เสวียนหลงและคนอื่นๆตื่นตะลึงด้วยไม่คาดคิดว่าเขาจะเลือกจบชีวิตด้วยตัวเองผู้อาวุโส ท่านหนึ่งพุ่งเข้ามาชะเง้อมองดูเบื้องล่างแต่พบเพียงแต่เมฆหมอกสีดำมัดมินปกคลุมจนไม่เห็นเบื้องล่างในเมื่อเรื่องวุ่นวายจบลงไปแล้วพวกเจ้าทุกคนก็กลับไปที่สำนักซะและข้าขอสั่งไม่ให้พวก เจ้าคนใดกล่าวชื่อของหลิวซิงขึ้นมาอีกเสวียนหลงกล่าวสั่งผู้อาวุโสและศิษย์ทุกคนในสำนักเสร็จก็มุ่งหน้าเดินออกไปจากหน้าผาท่านเจ้าสำนักปล่อยเอาเช่นนี้มันจะดีหรือขอรับวรยุทธ์ของหลิวชิงไม่ธรรมดา เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะแค่แกล้งตกลงไปทำไมเราไม่ลงตรวจสอบว่าหลิวซิงตายแล้วหรือยังในขณะที่เสวียนหลงเดินออกไปก็ได้มีผู้อาวุโสท่านหนึ่งกล่าวขึ้นมาข้าบอกว่าไม่ต้องเข้ามายุ่งกับเจ้าศิษย์เนรคุณนั้น เจ้าไม่เข้าใจคำสั่งของข้าหรือยังไงกันหรือคิดจะขัดคำสั่งของข้าเสวียนหลงตะโกนออกมาด้วยความเกรี้ยวกราดและดุดันบ่งบอกถึงอารมณ์ของเขาทำให้ผู้อาวุโสท่านนั้นเกิดสั่นกลัวจึงรีบคุกเข่าและโคกหัวขออภัยท่าน เจ้าสำนักทันทีขออภัยท่านเจ้าสำนักโปรดอภัยให้กับข้าน้อยด้วยข้าไม่ได้คิดที่จะคำสั่งของนายท่านข้าเพียงแค่กังวลว่าหลิวซิงอาจจะกลับมาล้างแค้นอีกครั้งเพียงเท่านั้นผู้อาวุโสตอบกลับไปด้วยความ หวาดกลัวและแจ้งเหตุผลให้แก่เสวียนหลงเพื่อได้ทราบถึงความกังวลใจของเขาคือหลิวชิงถูกฆ่าทำลายลมปราณไปแล้วเขาไม่สามารถใช้วรยุทธ์ได้อีกตลอดชีวิตและก็เจ้าคิดหรือว่ามีใครตกลงไปจากหน้าผาซือหุนแล้ว จะมีชีวิตรอดกลับมาได้เสวียนหลงตอบคำถามชายตรงหน้าด้วยคำถามที่ไม่ได้ต้องการคำตอบเขารู้สึกรำคาญและไม่พอใจเมื่อกล่าวเสร็จก็เดินออกไปสิ่งที่เสวียนหลงกล่าวมานั้นย่อมไม่ผิดผาอุ้นหรือผากลืนวิญญาณ ไม่ว่าใครที่ตกลงไปล้วนแล้วแต่ต้องตายกันทั้งสิ้นไม่หลงเหลือแม้แต่ร่างเนื้อและกระดูกเลยมีชื่อเรียกอีกอย่างว่าผากนวิญญาณดังนั้นเป็นไปไม่ได้เลยที่หลิวชิงจะย้อนกลับมาแก้แค้นหรือทำอะไรได้ ไม่ว่าจะตอนเป็นหรือตอนตายและต่อให้มีปาฏิหาริย์หลิวซิงรอดชีวิตมาได้เขาก็กลายเป็นเพียงแค่คนไร้ค่าบนแผ่นดินผืนนี้แล้วมีเหตุผลอะไรที่จะต้องใส่ใจด้วยดังนั้นสำหรับเสวียนหลงแล้วการที่หลิวซิง เลือกจบชีวิตตัวเองเป็นเช่นนี้ก็ดีเหมือนกัน หากเจ้าตัดสินใจที่จากไปก็ขอให้เจ้าอย่าได้กลับมาอีกเลยอีกด้านหนึ่งหลิวซิงที่กำลังร่วงลงไปยังเบื้องล่างของผาอ้วนเขาปล่อยให้ร่างกายตกลงสู่ เบื้องล่างด้วยหัวใจที่ว่างเปล่า สายตาที่เลื่อนลอยปล่อยว่างทุกสิ่งไม่มีสิ่งใดที่ติดค้างอยู่ภายในใจแล้ว เขาได้ล้างแค้นและสังหารอุเทียนหงแล้ว เขาได้ล้างแค้นให้กับพ่อบุญธรรมของเขาแล้ว ดังนั้นไม่มี เรื่องอันใดให้ต้องกังวลอีกหลิวซิงหลับตาลงเตรียมพร้อมรองรับแรงกระแทกที่ใกล้เข้ามาเมื่อหนังตาทั้งสองปิดลงสนิทหลิวซิงก็รำลึกถึงความหลังเมื่อครั้นใช้ชีวิตอยู่ในสำนักหลี วันที่เขาได้ฝึกฝนวิชาแพทย์เป็นครั้งแรก วันที่เขาเรียนวิชาหลอมโอสถกับอาจารย์ พ่อบุญธรรมของเขาวันที่เขารับการเปิดเส้นลมปราณจากท่านเจ้าสำนัก วันที่เขาถูกลงโทษคุกเข่าเพราะแอบหลับระหว่างที่อาจารย์กำลังสอน วันที่เขาวิ่งไล่เหล่าศิษย์น้องตัวป่วนที่เข้ามากวนเขาเมื่ออ่านตำราวันที่ได้เข้าร่วมการประลองระหว่างสำนักพร้อมกับเหล่าศิษย์พี่คนอื่นๆความทรงจำมากมายหลั่งไหลเข้ามาไม่มีหยุด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีเรื่องร้าย หลิวซิงรู้สึกว่าภาพเหล่านั้นยังคงชัดเจนราวกับเรื่องจึงเกิดขึ้นเมื่อวาน หลิวซิงยกยิ้มที่มุมปากขึ้นมาเล็กน้อยก่อนกล่าว บางอย่างออกมาด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบาและอ่อนแรง ลาก่อนสักนักหลีท่านพ่อข้ากำลังจะไปหาท่านแล้ว